นุช นางรำ <laughs>
และคุณมีเวลา 30 วินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
อยู่ไหน อยู่ตรงไหน นี่ปะ
หมดเวลาครับ แม่รู้สึกฝั่งนี้นี่ขอโทษฮะนางรำเก่ากันเลยฮะมีแบบท่ารำ
อ๋อเรียนนาฏศิลป์ค่ะ
อ๋อเรียนนาฏศิลป์กันมา
ใช่ค่ะ
โอ้โหท่านี้มันต้องตั้งวงยังไงอ่ะ
เขาก็จะต้องประมาณนี้ค่ะ
อ๋อ
ท่านี้นะน่าจะประมาณนี้
แต่ว่า
ประมาณนี้
ไม่
เอาล่ะมาถามฝั่งนี้กันบ้างดีกว่าไอซ์ครับ
ครับ
รู้จักท่าจีบไหม
ก็พอจะรู้อยู่ครับ
เราจีบเป็นไหม
ก็เป็นครับ
เราจีบปิยฉัตรได้ไหม
โอ้อย่าดีกว่าครับ ผมอยากให้เขาพี่เขาเป็นพี่ครับ
เดี๋ยวหนูจีบเองก็ได้ค่ะ
เอ้ยเขาจีบ
เดี๋ยวเราอยู่นิ่งๆก่อนเราให้ผู้ชายพูด
บ่เป็นหยังค่ะแม่เขาก็หักหนูอยู่เขาบ่หักก็บ่เป็นหยัง
แล้วไอ้ดี
อ่ะ
อยู่ไปเองเดี๋ยวผมก็รักเขาเองนะครับ
แม่นะคะ
โอ้ย
อ้าวงั้นถามใหม่คิดว่าถ้าเป็นทีมเราเราวางตำแหน่งนี้ไหม
อาจจะเหมือนกันครับแต่ว่า
ยับไปอีก
พี่บอกว่าอาจจะลงมาอีกนิดนึงครับ
อ๋อคิดว่าจะลงมาอีกนิดนึง
เมียนบ่
เอาละสิเห็นไม่ตรงกันแบบนี้
ครับ
40,000 บาทจะเป็นของฝ่ายใดถ้าพร้อมเรดาร์สแกนเลยครับ ผิดนะครับ เอาละสิโอกาสในการ steal ตกมาเป็นของฝ่ายนี้กันบ้างโดยไอซ์หลวงพระเนตร ถ้าพร้อมเชิญเข้าประจำที่ครับ
ไป
ครับ ครับ
ประจำที่ก่อนครับประจำที่ก่อนครับไอซ์ใจเย็นๆครับ
โอ้ ผมลืมครับผมลืมครับ
เอาล่ะและถ้าพร้อม15 วินาทีในการวางให้ถูกตำแหน่งเชิญเลยครับ
ลงมาอีกยับลงมาอีก สิประมาณนั้นละ
เออ
นี่เดี๋ยวเราประมาณนั้นละก็ล่ำบ่เป็นคือกัน
ประมาณนี้เนาะ
นั่นละ พอละพอละ
หมดเวลาครับ
เยี่ยมด้วย
โดนวางยาโดนวางยาแล้ว
เขาเอาลงมาอีก ทำไมฮะ
สรุปพอดูจาก
พอดูจากอีกทีนึงอ่ะ
ท่าแล้วเขาน่าจะเป็นท่านี้
เป็นท่าตั้งนี้ค่ะใช่
ท่านี้
อ๋อเหรอ
เนี่ยเรานึกว่าเขาจะอย่างนี้
มันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับ นี่พี่
อะไรท่านี้ไง
อัน
เพราะมันจะต้อง ใช่ไหมอันนี้ลำอะไร
อันนี้รำอะไรคะ
จีบติดกับจีบไม่ติด
จีบติดกับจีบไม่ติดครับ
จีบไม่ติด
ไหนจีบติดจีบติดทำไง
ไหนใครจีบติด
จีบติดแบบนี้ค่ะ
แต่เนื้อต้องตัว
เราไม่ต้องไปโดนเขาก็ได้นี่เราก็ตั้งจีบของเราได้ไหนจีบติดอีกทีสิ
เอามาดม แบบลูกกับจีบแต่แบบนี้ค่ะ
จีบติด
ค่ะ
แล้วจีบไม่ติดอ่ะ
กระบต้องถือโต๊ะเขา
เพราะต้องถึงโต๊ะเขา
ยินดีด้วยไอซ์นะครับ
ครับอย่าลืมไปเป็น พิธีกรงานแต่งผมด้วยครับ
อ๋อได้เลยครับยินดีครับ
ครับผม
โอ้
วางไปเรียบร้อยแล้วนะครับจะ steal เป็นผลสำเร็จหรือไม่เรดาร์สแกนเลยครับ
แม่ไอเย็นบ่มีแหง